เทียบ
อาตินี่กำลังทำอะไรอยู่อะติ
ไม่รู้
เอ้า
รดน้ำแตง แตงเป็นเพี้ยหนักเลย
ไอ้เครื่องนี้ทำงานยังไงอ่ะ
สตาร์ทเนี่ย สตาร์ท
อ้าวสตาร์ทแล้วไงต่อ
แล้วก็เร่ง มาไปดูเพี้ย ประสบการณ์นะครับ ปลูกแตงกวาเนี่ยอย่าปลูกช่องดงเนี่ยติดกันนะ มันเกิดปัญหาเพี้ยเนี่ยเดี๋ยวมาดู นี่เลยลองดูต้นนี้ก่อน นี่ไง ประสบปัญหาเพี้ยไฟหนักมากครับ อันนี้มันยังไม่ชัด เนี่ย จะมีตัวส้มๆเนี่ย เห็นไหม โอเคเดี๋ยวไปดูต้นที่ชัดๆดีกว่าทางนู้น
ส้ม
มา เอา ตรงนี้
ไงใช่ไหมส้มๆอ่ะ
เนี่ยมันก็พอมีแต่ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ยังพอดูแลได้ นี่ฝั่งเนี้ยบานเลยเนี่ยดูดิ เห็นไหม เนี่ยคือเพี้ยไฟ ที่มันโดนมาจากแปลงเก่าและต้นนี้ก็ติดไวรัสแล้วเรียบร้อย ต้นนี้ก็ติดไวรัสแล้ว เดี๋ยวก็จะพยายามฉีดยาบำรุงรักษาไปนะครับ เพราะว่าเราปลูกมาแล้วเราก็ต้องเก็บผลผลิต เนี่ยบานเลยมีทุกต้นครับ คือมันหนีจากแปลงเก่ามาหาแปลงใหม่ ไม่มีอะไรต้านทานมันได้ โห มีทั้งบนใบแล้วก็ใต้ใบ เยอะจัด ถ้าสู้ไม่ไหวก็น่าจะต้องฉีดยาหรือถอนทิ้งกันมั้ง
ต้องถอนทิ้งเลยเหรอ
ต้องถอนทิ้งเลยไหม ก็ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะสู้ไหวเปล่า ไป เนี่ย ยา
<laughs> นึกว่าอะไร นึกว่าอะไรยา
แตงโมกำลังออกเลยแต่ว่าโดนเพี้ยเล่นงาน เพี้ยเล่น อันนี้ก็จะเป็นระบบฉีดยา อันนี้ก็จะหมุนไปหมุนมาได้
โห
หมุนมาเพื่อเติมน้ำในถัง เติมให้เต็มไว้ เราก็จะผสมยาในนี้ แล้วก็เดินฉีด เย็นนี้ครับเย็นนี้ฉีดยา
เออไอฉีดยาติมีเวลาการฉีดยังไงบ้างอะ
ก็ตอนเช้าก็ตั้งแต่6 โมงเช้าตั้งแต่ตี 5ถ้าฉีดได้นะ ถึง9 โมง
อ๋อ
ตอนเย็นก็ตั้งแต่4 โมงอ่ะยันมืด ฉีดได้
แล้วขึ้นน้ำมาขึ้นตอนเช้าอย่างเดียวเหรอ
ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
อ๋อ
เช้าก็แต่เช้าเย็นก็ประมาณ ตั้งแต่4 โมงยันมืดเหมือนกัน ครับ ผมทำแตงระบบน้ำหยดนะ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ตายไปอีกต้นนึงแล้วอันนี้แตงญี่ปุ่นนะครับปลูกแบบพิเรน ปลูกแตงญี่ปุ่น ทั้งนอนทั้ง ขนาดนอนยังดื้อยาวเนี่ยดูสิ ชิเมโจได แตงญี่ปุ่นก็มีนอนญี่ปุ่น
ตัวเล็กน่ารักจัด
ไปเลยไปเลย
ไอ้ต้นแบบนี้ยังรักษาได้อยู่ไหม
ฮะ
ต้นแบบเนี้ยยังรักษาได้อยู่ไหม
พูดยากจังเลย ได้ลูกอะ3 ลูกที่เห็นเนี่ย3 ลูก มี3 ลูกที่เห็น อันนี้ก็เอามี1 ลูกไว้อันนี้ก็ได้ รักษาได้นะถ้าได้ยาที่ดี แตงกวาญี่ปุ่นปลูกในไทยไม่น่าจะดีมั้งคือต้องมีการจัดการที่ดีกว่านี้
โอ้โห
โหเนี่ย ดูหนอนดิ หนอนตายคาใบเขาเรียกว่าหนอนชอนใบ มันกินใบเกลี้ยงเลย นี่ก็ตายอีก2ต้น ถอน อันนี้ก็น่าจะตายอีกต้นหนึ่ง
ถอนยัง
ยัง เอาไว้ก่อน เนี่ย โอ้ต้นนี้รอดไวรัสมาได้ไง ต้นนี้ต้องดูแลรักษาไว้ให้ดีเลยเนี่ย รอดไวรัสมาได้
ไอ้แตงกวาพันธุ์ที่อาทิตย์ปลูกเนี่ยแตงกวาอะไรอ่ะพันธุ์อะไร
อันนี้แตงกวาญี่ปุ่น สั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาจาก Shopee
ญี่ปุ่นทั้งไร่เลยเหรอ
ไม่ใช่สิ ญี่ปุ่นแค่2ร่องนี้ร่องนี้ร่องที่1กับร่องที่2ตอนขึ้นก็ขึ้นทุกหลุมนะแต่ว่าค่อยๆตายไปเรื่อยตายไปเรื่อย
อ๋อ
โอ้
แต่ช่องที่เหลือ ไอ้เป็นพันธุ์อะไรอ่ะ
ที่เหลือก็เป็นแตงกวาปกติ
โหต้นเอียงเลย
เนี่ยเป็นไวรัสหมดเลย เนี่ยแต่ว่ามันเป็นไวรัสจากเนื่องจากโดนเพลี้ยไฟด้วยแหละเนี่ยอย่างต้นนี้ไม่เป็นต้นนี้งามเลย ใบสวยมากเดี๋ยวต้องดูแลต้นนี้ให้ดี นี่ก็ยังไม่เป็นนะ นี่มีเพลี้ยไฟเต็มใบเลย
ไม่เป็น
สองต้นนี้เป็นถอนเลยดีกว่าเดี๋ยวมันไปลามเป็นต้นอื่น
โหต้นใหญ่แล้วด้วย
เนี่ยเป็นไวรัส ถอนทิ้งเลยอย่าไปเสียดาย มันเป็นไวรัสเกือบทุกต้นเลยนะ นี่ต้นนี้ไม่เป็น ต้นนี้ก็ยังไม่เป็นมั้งไม่เป็นเลยโอ้โหดูเพี้ยสิ เห็นไหม เนี่ยการปลูกติดแปลงเก่าเนี่ย
อืมเห็นเห็นเห็น
ไม่ควรเด็ดขาดเลย ไม่ควรปลูกติดแปลงเก่า เห็นไหมชัดเจนไหม
เห็นเห็น ชัดเลย
แล้วยาเนี่ย
ตัวเล็ก
ฉีดเอาไม่อยู่ด้วยนะเพราะว่าเพี้ยที่มาจากแปลงเก่าเนี่ยคือมันดื้อยาแล้ว เข้าใจใช่ไหม มันดื้อยาแล้ว เนี่ยเว็บก็จะได้ความรู้เป็นตัวด้วยเป็นไงแล้ว3ต้นนี้ไม่เป็นไวรัส ต้นนี้ก็เหมือนจะยังไม่เป็นต้นนี้ก็เหมือนจะยังได้อยู่ต้นนี้ต้องถอนแล้ว
ๆไอ้ค่าข้อขาวเกิดจากอะไร
ต้นนี้ คราบขาวๆนี่คือหนอนชอนใบเห็นปะ ตัวหนอนที่มันกัดกินอยู่ในใบแทรกกินอยู่ ในชั้นเนื้อเยื่อของใบเนี่ย
อืม
เนี่ยนี่คือตัวที่โดนยาตายมันจะเป็นจุดสีดำแบบนี้เนี่ยบานเลยเห็นไหมตัวที่โดนยาตาย เนี่ยแต่ต้นนี้เป็นไวรัสถอน จะได้ไม่ไปติดต้นอื่น ต้นนี้น่าจะยังพอรักษาได้ จะมียารักษาก่อนซื้อยารักษามา ต้นนี้ก็น่าจะยังพอรักษาได้มั้ง
โอ้โห เป็นคราบหมดเลย
ต้นนี้ก็รักษาได้ต้นนี้รักษาไม่ไปแล้วถอน มาไล่ถอนย้อนกลับมา ต้นนี้รักษาไม่ไปแล้วมันเป็นหนักถอน
ถอนทุกวันทุกวันจะไม่เหลือสักต้น
แตงกวาญี่ปุ่นอยากได้แค่ลูกมันแค่นั้นเอง ต้นนี้เอาไว้ก่อนมั้ง นี่ ต้นนี้ถอน ไป ดูไปเรื่อยๆถอนไปเรื่อยๆ โอเค ไปเรื่อยๆครับ ต้นนี้ก็ยังน่าจะยังพอรักษาได้ต้นนี้ติดยังอ๋อยัง ที่ดูไปแล้วเมื่อกี้นี่ว่ะ
เออ นี่
อันนี้ถอนหญ้า ต้นนี้ก็ยังพอรักษาได้ ต้นนี้งามนะเนี่ย งามแต่เพี้ยไฟก็เต็มใบเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวเย็นนี้ฉีดไอ้นี่ ที่มันโฆษณาใน Facebook อะยาเชื้อราบิวเมทามิกอะกัปตันบิวอะ จะลองฉีดดูตอนนี้มันเป็นหนักถอนทิ้งเลย เป็นหนัก
ไปแล้วต้นเบลเลอร์
มันเป็นหนักนี่ไง เนี่ย ทั้งต้นมีแต่เพี้ยไฟ ไป เนี่ย ต้นนี้ก็ถืออาการหนัก อาการหนักก็ไป นี่ก็ยิ่งหนักใหญ่เลย ต้นเก่าก็ตาย ไป ต้นนี้ยังดีอยู่นะเนี่ยยังรักษาได้ โอ้ที่ต้นอะไรเนี่ย
โอ้เพิ่ งออกเลย
นี่ ต้นนี้เหมือนจะยังรักษาได้แต่มีหนอนด้วยนะ
ตัวนี้เหี่ยว
ต้นนี้ น่าจะยังรักษาได้ โอเค ถอดไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
ก็ สรุปเลยคลิปนี้ง่ายๆครับ ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายดีกว่า การทำแตงเนี้ย ผมสรุปเป็น3ปัจจัยหลักแล้วกันปัจจัยที่1ก็คือ น้ำ สำคัญมากเลยน้ำจะต้อง ดี รดน้ำได้ทุกวันสม่ำเสมอ2ปุ๋ยและก็ยาปุ๋ยกับยาเนี่ยอยู่ในปัจจัยเดียวกัน จะต้องถึงพร้อมฉีดทุกเวลา3สำคัญที่สุดเลยคือการจัดการแปลง การทำแตงเนี่ยปลูกแตงเนี่ย แปลงจะต้องไม่อยู่ใกล้กับแปลงเก่า แล้วก็ พื้นที่รอบข้างเนี่ยจะต้องไม่มีแบบ หญ้าเขียวๆอย่างเงี้ย มันเป็นที่อยู่ของเพลี้ย เพลี้ยก็จะกระโดดเข้าแตงเราได้ ก็ขอลาไปเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ